ครับผมอ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลตั้มนะฮะ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะ Suzuki V-Strom หนึ่งพัน ซี ซี นะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะฮะว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงครับ สำหรับ V-Strom คันนี้นะครับตัวนี้นะฮะเป็นรถโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จด สองพันสิบแปด นะฮะ วิ่งมาแค่เพียง หมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ จัดไฟแนนซ์นะฮะ ดาวเริ่มต้นแค่ สามหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ อ่าตัวนี้ไม่เสียประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ไม่โดนนะครับ ใครสนใจนะฮะ V-Strom พันซีซีสภาพสวยๆนะฮะ สภาพนางฟ้านะฮะ ติดต่อที่เซลตั้มนะครับ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ นี่นะครับ มีกระเป๋าครบ สาม ใบเลยนะฮะ ของแต่งเนี่ยครับ crash bar นะครับ ชุดสปอร์ตไลท์นะครับ พร้อมเดินทางไกลนะครับ สภาพเอี่ยมมากคันนี้ ให้ดูใกล้ๆกันเลยครับ สวยมาก คันนี้มีท่อเดิมให้ด้วยนะครับ อ่า สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนนะฮะ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เซลตั้มนะครับ